ว่าไง อยู่นี่ เดี๋ยว จะส่งกุ้ง ใส
เดี๋ยวขอหัวไป มัน หนอนหรืออะไร
ไม่ติดเลย ก็หัวไฟอยู่นี่ ในกระเป๋า
มันใช่งูไหมเนี่ย
เจ๊เอกป่วย ที่มันเหมือนแบนๆเหมือนงู เนี่ยมันตัวอะไรเนี่ย
ส่องไฟตรงนี้
นี่มัน
มันคล้ายๆหนอนอะไรสักอย่าง
ถากปะเนี่ย ถากทะเล
ไม่รู้เลย
ขอตรงหัว
ถากทะเล
เมื่อคืนเราเห็นตัวใหญ่ใช่
ล่ะ
อ๋อมีตัวใหญ่กว่านี้เหรอครับ
มีค่ะ
เออถากทะเล
ตัวเนี่ย 2 นิ้วเลย
ถาก
อ๋อ
ใหญ่ขนาดเนี้ย
ทะเลแหละ ถากทะเล
แบนๆ ข้างหลังบ้านนะ
ไอตัวอะไรเรายึกยือยึกยือเนี่ย
มันไม่กัดใช่ไหมฮะ
มันจะดูดมั้งจะต่อติดนี่
กัดเลือดมั้ง
ตัวแดงๆแหละเออ
ใช่แม่
อ่ะแม่เพียงใช่ไหม
ฮะ อะไรนะ แบ
เพียง
แม่เพียงอ่ะ
แม่เพียงอ๋อแม่เพียง
เออแต่ตัวนี้ตัวเล็กน่าจะเป็นลูกแต่ตัวที่เจ๊เจอน่าจะเป็นนี่
อ๋อ อันนี้ตัว
โอ้ตัวใหญ่
อันนี้ลูก เทียบกับนิ้ว มันไม่กัดใช่ไหมครับ
ไม่กัดจ้ะ
เทียบเป็น